ส่องโพสต์ล่าสุดมาร์กี้หลังถูกโยงข่าวลือ สื่อความรู้สึกตอนนี้ชัดเจน โพสต์ล่าสุดบ่งบอกความรู้สึก จู่ๆคู่รักป๊อกภัสสรกรและมาร์กี้ราศีก็ถูกโยงข่าวเมาส์ นางเอกดังจับได้สามีฮิปฮอปซุกเมียน้อย ไม่ทิ้งนิสัยเดิมเรื่องเจ้าชู้ ซึ่งงานนี้ก็ยังคงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองกันดีกว่า แต่ระหว่างรอความจริงจากพวกเขา วันนี้เราจะพาไปส่องความเคลื่อนไหวของสาวมาร์กี้กันก่อนค่ะ หลังจากถูกโยงประเด็นข้างบนไป โดยคุณแม่โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมล่าสุด เผยน้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่ พร้อมข้อความบอกว่า น้ำหนักลงแต่ไขมันไม่ลง งงนะ และบอกว่าไขมัน ยี่สิบสองจุดห้า เรียกได้ว่าแม่นั้นแอบเซ็งเบาๆที่ไขมันไม่ยอมลงให้แม่